วันที่ 29 มิถุนายน 2566 สมาพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าได้ออกกฎใหม่ โดยกำหนดให้ค่าตัวเฉลี่ยของนักเตะของแต่ละสโมสรได้เพียงแค่ 5 ปี แม้ว่าสัญญาจะมีระยะยาวนานเท่าไหร่ก็ตาม เหตุที่ทำให้ทางยูฟ่าต้องออกกฎนี้ เนื่องจากหลังจากฤดูกาลล่าสุดจบลง ทางทีมเชลซีได้เลี่ยงกฎการเงิน และมีการเซ็นสัญญาผู้เล่นในระยะยาวเกินไป เช่น เอนโซ เฟร์นันเดส และมิไคโล มูดริก ซึ่งทั้งคู่เซ็นสัญญากับเชลซีนานถึง 8 ปีครึ่งเป็นต้น ทางยูฟ่าได้แถลงยืนยันว่าสโมสรยังคงมีการเซ็นสัญญาระยะยาวได้ แต่เฉลี่ยค่าตัวนักเตะได้ไม่เกิน 5 ปี ด้วยเหตุผลเรื่องความเท่าเทียมและความยั่งยืนทางการเงิน อย่างไรก็ตามกฎนี้ไม่ได้มีผลย้อนหลัง ดังนั้นจึงไม่ส่งผลกระทบกับเชลซี ทั้งนี้ในฤดูกาลที่ผ่านมาเชลซีได้จ่ายเงินสูงกว่า 460 ล้านยูโร โดยอ้างทรานสเฟอร์มาร์กและตัวเลขที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน